พอกรีดผมครั้งที่สองแล้วคุณหมอก็บอกผมว่า ต้องตัดขาแล้วครับ
พี่พงษ์พัฒน์ขออนุญาตนะรอดมาได้ยังไงฮะ
โอ้ผม หมอสั่งตัดขาผมก็เหมือนคนตาบอดแล้วเนาะหาวิธีรอดผมก็ดูในโทรศัพท์ครับดูใน YouTube แล้วก็เห็นอาจารย์เนี่ยแหละพูดบอกว่าเรารักษาเบาหวานเราต้องรักษาที่ต้นเหตุ ผมก็ มั่นใจเลยผมเหมือนกับเห็นแสงสว่างครับผมต้องสั่งยาตัวนี้มากิน <laughs> ไม่งั้นผมโดนตัดขาแน่ๆ
หนังสือ อืม
พอทานยาได้5 วัน ก็มาดูอีกรอบหนึ่งก็บอกว่าขอแสดงความดีใจกับคุณลุงด้วยนะไม่คุณลุงไม่ต้องโดนตัดขาแล้ว เพราะแผลคุณลุงดีขึ้นดีขึ้นครับแล้วน้ำตาลในเลือดก็ต่ำลง
ดีขึ้น
ครับเพราะผมทานวิธีแต่ผมไม่ได้บอกหมอนะครับว่าผมทานวิธีผมเขาห้ามครับ หมอโรงพยาบาลจะห้ามเราทุกอย่างที่ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ของโรงพยาบาลผมก็เอาซุกแล้วก็
อืม
แอบกินนะครับ
อันนี้เพื่อเสริมความมั่นใจใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับถ้าผมรักษาตาม โรงพยาบาล ตามที่หมอบอกผมเห็นเพื่อนๆแล้วก็คนที่อยู่รอบเตียงทุกคน
ค่ะ
โดนเหมือนกันหมดน้องสาวผมเองก็โดนครับตัด เพราะเขาไม่รู้จักวิซี่ครับ
อาจารย์จริยาเองก็เป็นท่านหนึ่งที่สนใจ
ค่ะ
นะฮะเรื่องของผู้ป่วยโรคเบาหวานด้วยอาจารย์มีงานวิจัยที่เข้ามาช่วยเหลือผู้ป่วยโรคเบาหวานเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับอะไรคะอาจารย์คะ
ค่ะ คือเราได้พัฒนาสูตรตำรับนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อดูแลเฉพาะผู้ป่วยเบาหวานค่ะโดยเฉพาะค่ะ
อาจารย์ส่งผลงานชิ้นนี้ไปประกวดด้วยใช่ไหมคะเห็นบอกว่าได้เหรียญทองนี้ได้จากที่ไหนแล้วก็เรียกว่ารางวัลอะไรคะอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ คือนวัตกรรมที่ได้เนี่ยก็คือเราได้เหรียญทองจากงานประกวด งานที่เจนีวาค่ะที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครั้งที่ 45 คือเขาจัดเป็นประจำทุกปีแล้วก็ต่อเนื่องมาปีเนี้ยที่ไปเนี่ยเป็นปีที่ 45 โดยเราได้ชูจุดเด่นของอาหารเสริมก็คือว่าเป็นการต้านการอักเสบในระดับเซลล์เลยนะคะ ก็คือเป็นต้นตอของการเกิดโรคเบาหวานรวมถึงเราได้มีนวัตกรรมในการปลดปล่อย ตัวยาอย่างช้าๆค่ะ
ทิ้งท้ายตรงนี้อาจารย์จริยาอยากจะฝากกับคุณผู้ชมสั้นๆเองฮะเชิญค่ะ
ก็ในสถานการณ์แบบนี้เนาะเราก็ควรที่จะต้องดูแลสุขภาพนะคะแล้วก็เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกัน
ค่ะอาจารย์หมอวันนี้นะคะฝากถึงผู้ป่วยโรคเบาหวานคนที่ดูแลผู้ป่วยโรคเบาหวานด้วยก็ได้เชิญเลยค่ะ
ค่ะก็ถ้าที่บ้านนะคะมีใครเป็น
ค่ะ
เบาหวานเนี่ยสำคัญก็คือต้องรู้ว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสำหรับคนไข้เบาหวานนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำตาลเบอร์หนึ่งเลยที่ไม่เหมาะนะคะคือน้ำตาลอันที่สองคือถ้า แป้งเยอะเกินไปร่างกายเราก็ย่อยเป็นน้ำตาลนะคะอันที่สามของมันก็ไม่ดีนะคะของมันเนี่ยมันก็มีผลกระทบต่อหลอดเลือดแล้วก็ยังทำให้การเผาผลาญน้ำตาลเนี่ยเป็นไปได้ไม่เต็มที่นักนะคะก็คือคุมอาหารให้พอเหมาะอย่ากินหวานมันเค็มมากเกินไป
ต้องลดหวานลดมันแล้วก็
ลด
ลดเค็มด้วยนะคะท่านผู้ชมครับวันนี้เราพูดคุยกันนะคะต้องเรียนเลยค่ะว่าไม่ใช่เฉพาะผู้ป่วยโรคเบาหวานเท่านั้นนะสำหรับทุกๆคนเลยนะคะที่จะได้ดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงแล้วก็จะได้เรียกว่าพ้นจากโควิด
เค็ม
-19 ไปด้วยกันนะฮะถ้าเราสุขภาพร่างกายแข็งแรงนี่ช่วยได้เยอะจริงๆ
ใช่
นะคะแล้วก็วันนี้เราพูดคุยทั้งกับทางอาจารย์หมอวันนีนะกับนักวิทยาศาสตร์อย่างดร.จริยาหรือแม้แต่ตัวแทนของพี่น้องประชาชนอย่างพี่พงษ์พัฒน์นะทำให้พวกเราได้รู้แนวทางดีๆในการที่จะช่วยดูแลตัวเองแล้วก็อย่าลืมดูแลสมาชิกในครอบครัวคนที่ใกล้ตัวให้รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณทุกๆท่านอย่างยิ่งค่ะขอบพระคุณมากค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะพวกเรานะทีมงานททบ 5แล้วก็ดิฉันอนุมานเกษตรพืชผลแขกรับเชิญลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ